ครับผม การเต้นแอโรบิกนะครับ ผมจะขอแบ่งเป็น สาม ช่วงนะครับ ช่วงแรกจะเป็นช่วงของการ warm up ร่างกายเพื่อที่จะกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ย รู้ว่าเราจะมีการเต้นแอโรบิกหรือว่าจะมีการเคลื่อนไหวด้วยวิธีการออกกำลังกายนะครับ เป็นการ burn ช่วงที่สองจะเป็นช่วงของการ work out เป็นการเร่งการเผาผลาญของร่างกาย ตรงนี้เราจะ อาออกแรงที่เยอะขึ้นนะครับ ช่วงที่สาม ช่วงสุดท้าย จะเป็นช่วงของการ cool down เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อข้อต่อต่างๆ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมร่างกายให้เข้าสู่ภาวะปกตินะครับ เพื่อที่จะไปทำกิจกรรมหลังจากที่เราได้ออกกำลังกายไปแล้วนะครับ ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาดู ช่วงแรกนะครับ warm up ของผมวันนี้ ผมจะแนะนำ สี่ท่านะครับ เบื้องต้นในการ warm up ร่างกายนะครับ ท่าที่หนึ่งในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ผมขอแนะนำท่า squat นะครับ ท่า squat ง่ายๆ แยกเท้า แยกเท้าให้ปลายเท้าห่างจากหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ ปลายเท้าเฉียงไปด้านข้างเล็กน้อยเนาะ เป็นการทรงตัว แล้วเราก็ทิ้งสะโพกลงน้ำหนักด้านหลัง ไป ค้างไว้แล้วก็ขึ้น ขอแปดทีนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ผมให้ดูด้านข้างนะ บางท่านอาจจะไม่เห็น ด้านข้างเราจะต้องโน้มหน้า อ่า โน้มไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ ลงไป แล้วขึ้นมา ลงไป ขึ้นมาวางเท้าเต็มนะ โอเค หก เจ็ด และแปด โอเค ค่อยๆขึ้นมา อันนี้ เป็นท่า warm up ในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อที่จะ เตรียมร่างกายช่วงล่างนะครับ อ่ะ คราวนี้ ยืดขาไปด้านข้างนะครับ แล้วก็ลดตัวโน้มลง ปลายเท้าไปทางเดียวกันนะ เมื่อเรารู้สึกตึงตรงนี้ เราผ่อนคลายกลับมาตรง center คราวนี้ลดตัวลงมา เปลี่ยนข้างนะ เปลี่ยนข้าง โน้มตัวลงมาด้านหน้า เล็กน้อย โอเค คราวนี้ยืดขึ้นไป ท่าที่สามที่ผมจะแนะนำ ปลายเท้าไปทางเดียวกันดีกว่า อ่า โอเค ปลายเท้าไปทางเดียวกัน ดันสะโพกลง อืบ อ่ะ แขน โอเค กลับมา เปลี่ยนข้างนะ เปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้าง อ่าขอแขนขึ้น รู้สึกตึงโอเคผ่อนกลับมา ด้านหน้า อ่ะขยับกลับมาตรงกลาง อีกท่าหนึ่งยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เปิดปลายเท้าดันขึ้นปึ๊บ ทิ้งสะโพกลงด้านหลัง มือแตะปลายเท้า หน้าอย่าก้มเยอะนะ เดี๋ยวหน้ามืดนะครับอ่าโอเคผ่อนกลับมาเปิดส้น อ่าเปลี่ยนข้าง ทิ้งสะโพกลงด้านหลังเหมือนเดิม เปลี่ยนข้างนะ เปิดปลายเท้าด้านซ้าย โอเค ปิดปลายเท้ายืดตัวไป อ่ะคราวนี้ ขยับตัวหน่อย อ่ะกาวชิดกาวชิด โอเค เมื่อกี้ช่วง warm up นะ คราวนี้จะเป็นของ workout บ้าง เมื่อกี้ warm up ผมใช้เวลาประมาณ สาม นาทีกว่าๆ สาม นาทีกว่าๆนะครับ คราวนี้ workout อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะ อ่ะ step touch ไว้ ผมจะเริ่มนับนะ แต่จังหวะนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขออีก แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอพับขาไว้ พับขาคือ leg curl leg curl อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มนับนะ ห้า หก เจ็ด แปด ขออีกแปดนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขอย่ำเท้า ย่ำเท้าไว้ อ่ะหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกันไหม อย่างอย่างอย่าง ขอ คราวนี้ขอเพิ่มนะ เพิ่มท่า เพิ่มท่าอีกสองท่านะ คราวนี้จะเป็นท่า เมมโบไว เมมโบ วางเท้าไปด้านหน้า ถอยลงหลังหน้าและหลัง อ่า เดี๋ยวผมจะเริ่มนับนะ เอาเริ่มนะวางหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดขออีกแปดแขนขึ้นหน่อย สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคย่ำเท้าไว้เดี๋ยวเราเปลี่ยนข้างบ้าง แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งขอเมมโบไว้ อ่ะใส่แขนหน่อยใส่แขน สี่ ห้า หก เจ็ด แปดขอแปดสุดท้ายแขนสูงหน่อย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเอาย่ำเท้าไว้เราจะเบรกด้วยการย่ำเท้าไหมนะ เมื่อกี้เราจบที่ซ้ายฉะนั้นเราต้องนำด้านซ้ายต่อนะ สี่ สาม สอง สองเรามีการเคลื่อนไหวด้วยเดินหน้าหน้าแต่นับสี่ถอยหลังลงสี่หนึ่งสองสาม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 สี่ ขออีกรอบหนึ่ง รอบสุดท้ายนะเอาย่ำเท้าทิ้งไว้ย่ำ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 ไว้อ่ะคราวนี้ไปด้านข้างบ้างนะเขาเรียกว่า two step เก้าชิดเก้าชิด สี่สามสองหนึ่งห้า นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งทูเก้าชิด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  อ่ะขอใส่แขนหน่อยนี่ง่าย ขออีกสองรอบ ขอรอบสุดท้าย เอาย่ำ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 เบรกย่ำไว้ รอบนี้เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นนะสองรอบเดินไปด้านข้างอีกสองรอบแล้วเดี๋ยวเรารวมกับด้านหน้า สี่ เดินหน้าสี่ เดินข้างเก้าชิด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  ขออีกหนึ่งรอบ อ่าเดินด้านหน้าเลย เดินหน้าหน้า เดินหน้าอีกรอบหนึ่ง ไปข้าง ไปข้าง
Say you'll never let me go.
เอาเดินหน้ารอบเดียว ไปข้างเลย เดินหน้ารอบสุดท้าย ถอยลงมาไปข้าง ก้าวชิด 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 แล้วเบรก อ้าวย่ำ ย่ำเท้า โอเค ถ้าอย่างนั้นเรามา cool down เลย cool down อ่ะหายใจเข้าลึกๆ อ่า โอเค cool down ผ่อนออกมา หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนออก อ่ะคราวนี้ขอเปลี่ยนนะ เป็น เปลี่ยนท่า เขาเรียกว่า side tap วะ เอ้ย side แตะ side touch มา โอเค แตะไว้ อ่ะคราวนี้ขอแขนหน่อย ขอแขนขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย รอบสุดท้าย โอเค ขอเหวี่ยงแขนไปแขน อ่ะคราวนี้ขอ อันนี้น่าจะง่ายแล้วนะ ขอเอว เอว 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 เอาไปซ้าย ซ้าย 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 โอเค อ่า ย่ำเท้า อ่า คราวนี้ ท่าสุดท้ายแล้วนะครับ ท่าสุดท้ายแล้วนะ ขอแขนด้วย ขอแขนหน่อย ขอแขนหน่อย มาด้านหน้า ยืดไป เป็นการยืดกล้ามเนื้อแขน ต้นหลัง สะบักหลังนะ อ่ะ เปลี่ยนข้าง โอเค ผ่อนกลับมา คราวนี้ด้านแขนด้านบนชิดหู ยืดไป เอาด้านขวาบ้าง เอ้ย ด้านซ้าย ด้านซ้าย อ่ะ คราวนี้ลดแขนลงมา ขอศีรษะ ลง ค่อยๆเงยขึ้นมา โอเค คราวนี้ข้อผ่อนคลาย ครับผมการเต้นแอโรบิกในวันนี้นะครับ ก็เป็นการย่นระยะเวลาเข้ามานะครับ ด้วยข้อจำกัดในการที่เรามีภาระหลาย ๆ อย่างในที่บ้านเราอาจจะเหลือแค่ สามสิบ หรือ สิบห้า นาทีลดตามความเหมาะสมนะครับ ในช่วงของ สิบห้า นาทีที่ผมได้นำเสนอไปนั้น ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ช่วง ช่วงแรกก็น่าจะประมาณ สอง นาที ช่วงที่สาม ช่วงที่สองก็ สิบ นาทีนะครับ แล้วช่วงสุดท้ายก็ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ ลองไปปรับประยุกต์ใช้กับ ความเหมาะสมของตนเองที่บ้านนะครับ ตามเวลาที่เราพอที่จะออกกำลังกายได้ เช้าอาจจะแบ่งเป็น สิบ นาที เย็นอีก สิบ นาทีก็ได้นะครับ แต่ผมขอให้ทุกท่านได้ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม ครั้งนะครับ ครั้งละ สิบถึงสามสิบ นาทีก็ได้นะครับ แต่ถ้า สิบ นาทีนี้อาจจะต้อง เอ่อ เพิ่มความถี่ในการออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อจะเป็นการช่วยเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายที่จะอยู่ เอ่อ ที่จะต่อสู้กับโควิดที่จะอยู่กับเราต่อไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้ว เราควรที่จะดื่มน้ำให้มากๆนะครับ ผมขอแนะนำให้เป็นน้ำในอุณหภูมิปกตินะครับ แล้วที่สำคัญคือเรื่องของการนอนพักผ่อน การนอนหลับพักผ่อนนะครับ สำคัญมากต่อการฟื้นฟูร่างกายให้เราเนี่ย อ่า แข็งแรงแล้วก็มีภูมิต้านทานเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับ แล้วก็สมาชิกอีกสองท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ